Hi เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้บทสนทนาเรื่องการจองตั๋วรถโดยสารนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะจำลองสถานการณ์การจองตั๋วรถโดยสารไปเชียงใหม่นะคะ โดยใช้บริษัทสกลทัวร์ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ บทสนทนาเริ่มแรกนะคะ เราจะต้องไปบอกนะคะ เจ้าหน้าที่ว่าเราต้องการจะไปที่ไหนนั่นเองค่ะ ด้วยคำว่า Hi, I like to book a bus ticket to เชียงใหม่ with สกลทัวร์นะคะ ซึ่งเราจะไปเชียงใหม่โดยบริษัทสกลทัวร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ agent ก็จะบอกว่า Sure, when would you like to travel? นะคะ เขาจะถามว่าคุณต้องการเดินทางวันไหนค่ะ เราก็จะตอบว่า This Friday evening, please นะคะ ซึ่งเช่นเคยค่ะ Friday ตรงนี้นะคะ นักศึกษาสามารถเปลี่ยน Friday เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส Sunday Monday Tuesday ได้เลยนะคะ เปลี่ยนได้เองเลยนะคะ ต่อไปจะพูดว่าอะไรอีกไปดูกันค่ะเมื่อเรารู้วันที่จะเดินทางแล้วนะคะ agent ก็จะบอกเราว่า We have a bus leaving at six p m. The ticket is five hundredบาทนะคะ เขาก็จะบอกวันเวลานะคะที่รถบัสในวันนั้นจะออกกี่โมงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ารถออกหกโมงเย็นราคาตั๋ว ห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งตรง six p m ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนเวลาได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ ห้าร้อย บาทตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ ว่าจะให้กำหนดให้เป็นกี่บาท ถ้าหากนักศึกษาจะเอาไปฝึกกับเพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะบอกว่าเราจะโอเคหรือไม่โอเค เราสามารถตอบได้นะคะ เราแต่ว่าในบทสนทนานี้เขาบอกว่าโอเค I take one ticket นะคะ ตกลงค่ะ ฉันเอาที่หนึ่งนะคะ agent ก็จะบอกว่า Do you prefer window or aisle seat นะคะ แปลว่าคุณอยากนั่งริมหน้าต่างหรือริมทางเดินคะนะคะ ซึ่งถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะตอบว่า window seat, please นะคะ agent ก็จะบอกว่า that will be five hundredบาทนะคะ ราคาทั้งหมด ห้าร้อย บาทค่ะ ทีนี้นะคะจะเข้าสู่การจ่ายเงินนะคะ เราก็จะถามว่า Can I pay with cash or by bank transfer นะคะ จะจ่ายเป็นโอนเงิน ให้จ่ายเป็นเงินสดหรือโอนผ่านธนาคารได้ไหมคะนะคะ agent ก็จะบอกว่า Yes, both are okay. Here is our Q R code นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ นี่คือ คิว อาร์ code ค่ะนะคะ เมื่อเขาบอกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องบอกว่า Great, I transfer already. Here the slip นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ นี่คือสลิปก็คือการปิดปิดจบนะคะ การซื้อตั๋ว อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของบทสนทนาการซื้อตั๋วรถโดยสารนะคะ นักศึกษาสามารถเอาไปฝึกกันได้นะคะ ต่อไปนะคะ คลิปหน้าเราจะไปดูบทสนทนาเรื่องการซื้อตั๋วรถไฟดูนะคะ ว่ามันจะคล้ายกันหรือมันจะแตกต่างกันแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าซื้อตั๋วรถไฟค่ะ บ๊ายบาย